ตัวใหญ่ปานใดแล้วเขาเอามาปล่อยมื้อนี้ เห็นแล้วบ่ พวกเอาแมวมาปล่อยวัดก็ขยันเอามาปล่อยแท้ๆ จับได้มีหลักฐานก็สิว่าพระมีเรื่องกับชาวบ้านอีกแล้วเนาะ บ่มีความเมตตาว่าอีกแล้ว วัดบ่มีข้าวอยู่ยุ่ง บ่มีนาให้เขาเช่า บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหล้ว บิณฑบาตได้ก็จั่งได้ขบได้ฉันเนาะ วัดบ้านนอกชนบทเรา โอ้ย ผู้นั้นก็เอาแมวมาปล่อย ผู้นี้ก็เอาแมวมาปล่อย ถามแม่ชีเบิ่งว่ามีจักโตล่ะเดี๋ยวนี้ ยี่สิบกว่าอยู่บ่จักว่าซั้น โอ้ย คิดช่วยกันเด้อ ผู้ใดฟังเทศน์ในเช้านี้ ผู้ใดเอาแมวมาปล่อยนั่นนะ ถ้าเว้านำตัวบทกฎหมายมันก็ผิดกฎหมายพู้นเดะ เอาแมวเอาหมาไปปล่อยที่สาธารณะก็ดี ปล่อยให้เป็นภาระของคนอื่นก็ดีนะ วัดวาอารามเราก็ โอ้ย บางหม้องเพิ่นเขียนป้ายไว้พู้นตั่ว วัดนี้งดรับหมาและแมว ห้ามนำมาปล่อย เขาว่า <laughs> ซ้ำยั่วให้มันเอามาปล่อยพู้นแหล้วบาด วัดวาอารามเราสิไปมีเรื่องมีราวกับฆราวาสญาติโยมก็บ่ได้อีกล่ะ พระสงฆ์องค์เณรเราก็ดี นะ บางเทื่อเห็นทนโท่ บอกเอาเตือนเอา โอ้ย เพิ่นก็บ่จักว่าเพิ่นเฮ็ดผิดเดะ ขะมึงขึงเกลียว ใช้วาจาหยาบโลนใส่เราพู้นตั่ว เก่งคือหยัง พวกสิลือตูนสันดานหยาบมันพอปานนั้นบ่ <laughs> บอกกันบ่ฟังนะ แล้วมันสิตกไปหาเจ้าของเด้อ ไผทำกรรมอันใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมนั้นๆเด้ ไผเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะ เฒ่ามาระวังลูกเอาไปปล่อยทิ้งไว้ข้างทางเด้ <laughs> เจ็บป่วยล้มป่วยมาแล้ว บ่มีลูกเต้ามาเบิ่งมาแยงเด้ อืม กรรมเอาหมาเอาแมวมาปล่อยวัดนี่ มันบ่ได้ปล่อยแล้วพ้นมือเราแล้ว บ่แม่นมันสิแล้วไปซื่อซื่อเดะ การกระทำของเรามันจดจารึกไว้ อยู่หม้องใดก็เจอแต่ปัญหาจั่งซี้ล่ะ แต่ก่อนอยู่นำครูบาอาจารย์ด้วยกัน คล้องบาตรแล้วสิย่างออกบิณฑบาต ฮอดประตูหน้าวัดเสียงแง้วแง้ว เป็นเสียงอิหยังล่ะงอกซ้ายงอกขวานำเสียงไป โอ้ย ตาบ่ทันได้มืนอยู่เว้ย มดแดงติล่ะกัดมัน จับเอามดแดงออกให้ เอามาไว้โรงฉันซะก่อน <laughs> เอากระดาษห่อไว้ เอาจั่งออกไปบิณฑบาต สิบ่เบิ่งสิทำใจได้บ่ล่ะ เห็นจั่งซั้นนะ บ่แม่นว่าเราอยากเลี้ยงอยากเบิ่งเดะ คันผู้บ่รู้เรื่องก็ว่า โอ๊ย วัดนี้แมวเยอะจัง เลี้ยงไว้ทำไม เพิ่นนั่นว่า ผู้เพิ่นบ่มักแมวมาเห็น ก็บ่มาถามเราซะก่อนว่ามันเป็นหยังเหตุแมวจั่งหลาย บ่มาถามเราซะก่อน สิได้เว้าสู่ฟังแล้วสิฟ้าวไปต้องไปติ ไปตำหนิติฉินนินทากันไวหลาย ฟังเหตุฟังผลมันซะก่อนว่าซั่นซะ มาถามเบิ่งซะก่อน ทำไมแมวเยอะจังวัดนี้ โอ้ ชาวบ้านเขาหลอนเอามาปล่อยไว้ สิได้ว่า <laughs> ตื่นมายามเช้าเห็นแต่ฮ้องแง้วแง้วแง้วอยู่ ย่างก็บ่ทันแข็งเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะว่าซั้น ข้อยก็บ่ได้ใจร้ายใส่ระกำ พอสิเอาไปทิ้งต่อไปอีกเดะ เบิ่งไว้จั่งซี้ล่ะ อืม ก็คิดสงสารผู้เอามาปล่อยนำพู้นล่ะ กรรมร้ายมันสิตกไปถึงเขาบ่ภพใดชาติใดหรือว่าอันใกล้อันไกล โดยตรงโดยอ้อมก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นแน่นอนนะ เราสังเกตบางทีล่ะ ข่าวคราวบางเรื่องบางเหตุการณ์ มีเงินมีทองลูกเอาไปทิ้ง เอาไปปล่อยวัดก็มี เอาไปทิ้งก็มี บ่ทิ้งโดยตรงก็ทิ้งโดยอ้อม บ้านแตกสลายขาดไปแล้วเห็นบ่ ลูกไปทางเมียไปทาง ยังใครบ่ บ่ได้หันหน้าเข้าวัดนะ กรรมมันเป็นจั่งซั้นเดะนะ บางคนก็โอ้ย ลูกก็เมีย ลูกก็มี เมียก็มี ลูกก็บ่เอา เมียก็บ่เอา หนีเข้าวัดบาดนะ เห็นบ่ ใช้หนี้เอาแมวมาปล่อยวัดจักภพใดชาติใดแล้ว ใช้หนี้เอาของลูกสุนัขลูกแมวมาปล่อยวัดนั่นนะ มันมีเหตุของมันเด้ในทางพุทธศาสนา มันบ่เป็นเรื่องบังเอิญ เราก็เลยเทิงสงสารแมว เทิงสงสารเจ้าของแมวเอามาปล่อยนั่นนะ แต่ว่ารังเกียจพฤติกรรมที่คนเฮ็ดจั่งซั้นนะ ไปทิ้งภาระให้กับผู้อื่นเขา โอ้ย ไผได้ฟังเช้านี้ก็ ผู้ใดเคยไปปล่อยก็เซาเลยบาดนะ บ่แม่นว่าแต่วัดโนนจิกดอก วัดอื่นก็ถูกจั่งซั้น บางเทื่อแมวหมาสิเอาไปปล่อยเบิดคอกเลย เต้นยองๆแยงๆอยู่ ครูบาเพิ่นเบิ่งไว้ ฉันข้าวแล้ว สี่โมงห้าโมงบ่ทันแล้วธุระกับหมาอยู่บาด ผู้ไปเห็นก็สิว่า โอ้ย ครูบาคือเลี้ยงหมาหลายแท้คือกัน บ่ถามเลาเบิ่ง บ่เลี้ยงจั่งใดมันเอามาปล่อยไว้แต่บ่ทันหย่านมพู้น สิปล่อยทิ้งได้จั่งใดล่ะเรานะ สิทำ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ได้จั่งใด เอามาเบิ่งติล่ะเขาก็ใหญ่บ่แม่นมันสิตายจากกันง่ายง่ายเดะล่ะบาด พู้นแต่ละโตก็มีอายุอยู่สิบกว่าปีพู้น โดยประมาณแล้วสิบสี่ปีตายหมาเขาว่า บ่คิดเบิ่งติล่ะ หมาอายุปีหนึ่งส่ำคนเจ็ดปี มันก็มีอายุอยู่พู้นแหล้ว เจ็ดสิบแปดสิบกว่าปีพู้นล่ะจั่งตาย ซามสิตายหนีจากกัน แต่ละปีแต่ละโอกาสเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น หมา พวกมากลมาว่าจ่มให้พระเลี้ยงหมาพระเลี้ยงแมวก็เบิ่งซะก่อนเหตุมันน่ะ อย่าสิฟ้าวไปว่าเพิ่นไวหลายว่าซั้นซะ ให้รู้จักเหตุมันซะก่อนนั่นนะ มันลางเทื่อตาเราเห็นมันอาจสิบ่เป็นคือตาเราเห็นก็ได้ จังว่าพิจารณาเบิ่งฟังไว้เด้อ พวกเอาแมวเอาหมาไปปล่อยวัดนี่ หาเจ้าของเฒ่ามาลูกเต้าปาถิ่มก็เป็น บ่ทันเฒ่าเขาก็ปาถิ่มได้คู่มื้อนี่ ปาถิ่มหลายเด้อตัว ทั่วโลก ผัวปาเมียถิ่ม เมียปาผัวถิ่ม ลูกเต้าปาพ่อปาแม่ถิ่ม เห็นบ่ มีกินมีอยากก็อยู่นำเขาบ่ได้ เขาบ่เอา ก็ยังใครเนี่ยยังมีวัดพอได้ส้นได้เพิง ใครอยู่นะ กรรม กรรมม่วนเอาหมาเอาแมวไปปล่อยวัดอะ จักภพใดชาติใดจักมื้อใดเดือนใดปีใดแล้วเอาไปปล่อยไปทำไว้ มันบ่ได้ปล่อยแล้ว หมาแมวพ้นมือเจ้าของแล้วมันสิแล้วเด้ ผู้ปฏิบัติเพิ่นยังเห็น โอ้ย เพิ่นยังบ่สร้างเหตุในทางที่มันบ่ดี ผู้ปฏิบัติ เพิ่นย้าน อย่างเฮาคุมื้อที่ละเฮาสร้างเหตุดีบ้าง สร้างเหตุบ่ดีบ้าง จึงได้รับผลต่างๆกันไป ถ้าเหตุดีก็ได้รับผลดี อยู่มีความสุขสนุกสนานกันไป ครอบครัวอบอุ่นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยบ่ปรากฏเบียดเบียน เหตุดี ผลดีมันก็ให้ผลอย่างซั้น แต่เหตุร้าย ผลร้ายให้ผลบาด โอ้ย บ่จักอีหยังแล้วบาด พี่น้องท้องเดียวกันก็บ่ถูกกัน ทะเลาะเบาะแว้ง ตัดพี่ตัดน้อง หาหม้องสิเพิ่งก็บ่มี ผัวเมียก็แตกแยก ส่ำกันอยู่คนละโลกเอาโลด อยู่บ่เห็นกันละ อยู่ไปจั่งซั้นติ นั่น มันมีเหตุให้แตกแยก เพพัง เพพังม้างกันนะ ย้อนกรรมมันมาแทรกมาทันนะ เฮาผู้ได้ยินได้ฟังอยู่คุมื้อนี่ระมัดระวังดีๆนะ อย่าสิไปก่อเหตุแนวมันเป็นโทษเป็นอันตรายกับผู้อื่นนะ ถ้าไปก่อเหตุจั่งซั้นมันก็ป๊า อย่าสิไปเห็นแก่ความอยากได้อยากมี ขายปลูกผักนางอ่างหญ้าขายกันนะ โอ้ย คือบ่เก็บมากินแหน่ บ่กล้ากินฉีดยา เพิ่นว่า เอาเก็บไปขายนั่นเก็บไปขายให้คนกินบ่แม่น บ่ย้านก็เป็นอันตรายบ่ จักแล้ว เพิ่นว่าแน่ มันคิดเบิ่งเฮาก็เอาเปรียบผู้คนอื่น เอาเปรียบผู้บริโภคเนาะ เป็นตาเป็นบาป เห็นชีวิตเขาก็จังผักจังปลานี่เนาะ ปลูกเองเจ้าของจนบ่กล้ากินว่าฉีดยาหลาย ว่าซั่น <laughs> มันเก็บไปขายให้ผู้อื่น มันบ่คิดว่าเขาสิเป็นอันตรายต่อชีวิตเขายามเขาบริโภคกินเข้าไปนะ คนมันเห็นแก่ตัวปานนั้นตั่ว เห็นแก่ได้ปานนั้นตั่ว คันบ่ฉีดบ่ทำก็บ่ได้ขายเพิ่นว่า แมงมันหลายเพิ่นว่า ก็ลองเขาก็ฮักชีวิตเฮา เขาเฮาฮักชีวิตเฮา เขาก็ฮักชีวิตเขา ของเฮาที่นำสู่ท้องตลาดก็ให้มันบริสุทธิ์ทางใจนำแน่แหล้ว ถ้ามันปานนั้นก็อย่าไปเฮ็ดมันแหล้ว มันย้านบ่ ข้อยบ่ปลูกหรอก ข้อยย้านบาป ถ้าบ่ฉีดยาก็บ่ได้ว่าซั่น ปลูกแล้วพอได้กินนี่ล่ะ มันแล้วไป จั่งว่าพวกปลูกผักขายเป็นตารวยแท้เดะ แล้วก็ว่าถุงละสองร้อย แล้วก็ว่าถุงละร้อยกว่า ก็คือจั่งบ่ปานใดเนาะ แม่ใหญ่ตึงเนาะ <laughs> ผู้ใดก็ได้ว่าซั่นนะ คือจั่งบ่ปานใด เออ เฮ็ดแนวอื่นที่มันบ่เป็นบาปใส่เจ้าของ อาจสิไปกว่านั้นบ่จักกันนะ จั่งว่าน่าคิดอยู่เดะของหมู่นี้ก็ดีนะ เรารู้จักกันแหล้ว ธรรมของอุบาสิกา แม้แต่เครื่องดักสัตว์เพิ่นก็บ่ให้ค้าขายเดะ ประกอบไปฮอดเครื่องยาพิษเคมีมวลหมู่นี้แหล้ว ธรรมของอุบาสิกา ธรรมของอุบาสก คือพ่อออกแม่เพิ่นว่าอยากให้มันมาปรึกษาหลวงพ่อ มันสิขายของ โอ้ ขายของอิหยังล่ะ ขายของชำ ขายของชำก็อย่าไปขายเหล้าขายยาสูบเด้อ บ่ขายแล้วนี่มันสิได้บ่ล่ะหลวงพ่อ สิมีกำไรบ่เพิ่นว่า โอ้ย มันคิดไปส่ำนี้บ่ว่าซั่นดอก ร้านอาหารบางร้านเขาก็บ่มีเหล้าขายเขาก็ยังอยู่ได้เนาะ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวก็บ่มีเหล้าขายเขาก็ยังอยู่ได้เนาะ ขายหอยทอดขายปิ้งไก่เขาก็บ่มีเหล้าขายเขาก็ยังอยู่ได้เนาะ แถมมีเงินมีทองมั่งคั่งขึ้นมาอีกก็มี ร้านส้มตอกส้มตำหมู่นั้นเขาบ่มีเหล้าขายเลยพวก เขาก็ยังอยู่ได้เนาะ มีเงินมีทอง มันสิไปแนะนำได้จั่งใดล่ะ แต่เราแนะนำว่าอย่าไปขายเหล้าขายยาสูบเด้อ ถ้าเปิดร้านขายของชำก็ได้ มันสิได้ขายบ่หลวงพ่อ สิมีกำไรบ่ เพิ่นว่า โอ้ย สิไปแนะนำจั่งใดล่ะ สิบอกมันไปแล้วมันก็ยังขาดมาบ่แห้งนะ เอาขายก็ขายโลดตั่ว <laughs> ขายเหล้าลังหนึ่ง เซ็นขวดหนึ่งบ่จ่ายมันก็ลุบทุนแล้วเดะ บ่ได้ได้ขวดละหลายบาทหลายสตางค์อิหยังเดะ ขายยาสูบคือกัน เซ็นไปซองหนึ่งหั้น ซบนั่นก็เบิดแล้วเดะนั่น ถ้าบ่มาจ่ายนั่นนะ ดึกดึกดื่นดื่นมาเคาะหน้าบ้านข้างเรือน โอ้ย มาเซ็นเหล้าบ่ให้มันก็ร้ายเราพร้อมพู้นแหล้ว ถ้าเราบ่ขายเหล้า บ่ขายเครื่องดองของเมา บ่ขายบุหรี่ยาสูบ ขายแนวอื่นไป คุณธรรมมันบ่เห็นโตคือพวกแบกหามเด้ บ่คือวัตถุเด้ มันเป็นแรงผลักดันอยู่ภายใน คนทำดีมีแนวผลักดันอยู่ภายในตัว มันสิมีแนวส่งเสริมเกื้อหนุนไปโดยอัตโนมัติของมัน ถ้าคุณพระธรรมคุณงามความดีเฮาสิเชื่อเรื่องของมวลหมู่นี้นะ เห็นจั่งซั้นแหละ ถ้าเฮาว่าเฮามีครูมีอาจารย์ ขอคำปรึกษาเพิ่นแนะนำไปทางศีลทางธรรมบ่เอามันก็เบิดเท่านั้นแหละ <laughs> เอาไปขายว่ะ <laughs> เออ สิแนะนำไปจั่งใดล่ะพระ ถ้าบ่แนะนำ บ่แม่นว่าพาเขาไปจ้างหมอลำเด้พระก็ได้ บ่แม่นว่าจัดมวยขึ้นมา หลวงพ่อณภัยไฟเพิ่นสิว่าจั่งซั้นบ่แม่นเดะ <laughs> พระสิไปจัดมวยจั่งใด ขึ้นป้ายนำทางบ่ หลวงพ่อณภัยไฟนะ เอาหูบักทะใส่แองเกิลใส่อั่นมงคลใส่นวมเพิ่นบ่ <laughs> โซ่อยู่พุ่น <laughs> ครูพิเศษสิว่าจั่งซั้นบ่ มันก็บ่แม่นวิสัยของผู้สิหนีจากโลกธรรมหนีจากกามคุณเดะล่ะ เป็นจั่งซั้น มันเฮ็ดบ่ได้เดะล่ะ เพิ่นสิว่าแต่ว่าเมตตาให้เขามีการมีงานทำคืนความสุขให้กับชาวบ้าน ไปคืนจั่งซั้นจั่งใด บวชนำพระพุทธเจ้าองค์ใด ไปไล่ไล่เรียงบางทีล่ะ สาวกรุ่นใดพาจัดมวยเป็นโปรโมเตอร์ สาวกรุ่นใดพาไปจ้างหมอลำ มีบ่ พุทธเจ้าเพิ่นชี้ให้เห็นโทษซ้ำกามคุณโลกธรรมทั้งหลาย แล้วก็หนีออกมา เฮาบัดดันเข้าไปจั่งซั้น เสียคนเข้าวัด ติดไฟซ้ำติดไฟล้อแหล้ว ติดไฟล้อแมงดาเด้ เป็นสัญลักษณ์นะ <laughs> เออ คนก็มักติล่ะ เราต้องมีความบันเทิง คุณดาวบ่หวาน เอาหมอลำไปเล่นเด้ หลังจากถวายสังฆทาน มหาสังฆทานใหญ่แล้ว เราก็ยังคงรักษาศิลปะไว้อยู่ ไม่แต่งตัวโป๊เปลือย เพิ่นว่า โอ้ย <laughs> เข้าข้างเจ้าของกันนะ ก็ตามพวก ข้อยกินอยู่เหล้าข้อยบ่เมานี่ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เออ บุญก็สิเอา บาปก็สิเอา บ่ต้องไปหลอกไปล่อเขาเข้าไปหาดอก ถ้าเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าอีหลีนั่น ผู้มันบ่เอามันก็บ่เอาคือเก่านั่นล่ะ เห็นบ่ พ่อใหญ่นั่นเลาไปอยู่นำเขา กลับมาบ้าน พอไปอยู่พู้นเลาก็บ่กินแล้ว ก็บ่ได้อยู่ตลอดเนาะ อยู่เดือนหนึ่ง อยู่สองอาทิตย์เลาก็กลับมา อยู่พู้นเขาก็พากินผักกินหญ้าคือหลวงพ่อไพกินนี่แหล้ว ถือศีลห้า อยู่ในแวดวงก็บ่มีผู้ใดกล้าร้อนกล้าเฮ็ดอะ เอาดอกมาบาดนั้นก็พาหมู่ขาหมู ลาบเลือด กินเหล้า ใส่กางเกงหัวโหด เสื้อบ่ใส่ลายอ้ำอ้อยอยู่ตัวละหลังเราสักลาย เมานอนหมู่เราสุกอยู่ไปส่งอยู่เรื่อย แน่ก็สิบ่ว่าบ่ล่ะเฮ็ดจังซี่ เขาสิว่าจังไดก็บ่เห็นดอกว่ะ นั่น เมื่อเราสิไปแล้วก็สร้างลาบน้ำตาเขาไปหาเขา คือ คนอยู่วัดคือกันนั่นแหล้ว คุมื้อนี่แต่ก่อนมันยังไข้เด้ ออกจากวัดไปมันยังไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์ คุมื้อนี่ออกวิศลาออกวิศหน้าครูบาอาจารย์มันโทรศัพท์สั่งซื้อเลขซื้อเบอร์แล้วนะ ของพระก็พาซื้อ พระก็ฟันให้เขาซื้อพร้อม เจ้าหยังล่ะมาเป็นหลักให้เขา พระสงฆ์องค์เณรผู้ประพฤติปฏิบัติ จังว่าผู้เขามาอยู่ในวัดว่ามันสิปฏิบัติเฮ็ดน้ำหีดน้ำคองไปมันออกหนีพ้นตาพระไปแล้วก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนในกันนั่นแหละจังสิว่ามันสิเชื่อ ผ้ามีดตีแล้ว บ่สุบมันก็ขึ้นคือเก่าเบิดนั่นแหล้วเว้ย สิเฮ็ดอิหยังได้ จังว่าโอ้ให้ระมัดระวังเด้อจังว่าผู้ประพฤติปฏิบัติเข้าใกล้ศีลใกล้ธรรมแล้วเพิ่นย้านย้านเหตุชั่วมันบ่เอาเลยนะ แม้แต่คิดเพิ่นก็บ่ให้คิดไปเลยนะ เหตุชั่วนี่บ่เอาเลย มิจฉาทิฏฐิบ่ให้เกิดขึ้นเลย มิจฉาวาจาบ่ให้เกิดขึ้น จิตใจเจ้าของตั้งมั่นไว้โลดสมาธิตั้งมั่นละชั่วโลดนะ บ่ก่อเหตุ ทั้งบ่ดีบ่งามเห็นผลมาเด้ปัจจุบันที่เรา ได้รับอยู่ทุกมื้อเห็นบ่ผลมัน เดี๋ยวผู้นั้นเป็นจังซั่นเดี๋ยวผู้นี้เป็นจังซี่เฮาก็ทุกข์นำเรื่องนั้นทุกข์กับเรื่องนี้เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลผลของกรรมที่มันปรากฏขึ้นนั่นแหละ ผลของกรรมเป็นหยังล่ะ ปาณาติบาตล่วงละเมิดติล่ะ ไปเฮ็ดไปขาไปอันนี้เขาอยู่ตลอด มานี่ก็ได้ใช้ผลของมันติล่ะบาดใช้ผลก็คือเจ็บป่วยนี่ติล่ะ ผู้ใดอยากอายุยืนบ่อยากมีโรคเบียดเบียน ศีลปาณาติบาตตั้งมั่นไว้อย่าล่วงละเมิดอย่าล่วงกล้ำกำเกินติล่ะอย่าไปเฮ็ดมันติล่ะนั่นแหละ โอ้ยจังว่าพวกเผาไร่เผานามันสิฆ่าสัตว์ตายไปเลยพวกซ่อนเขียดมาต้มมันสิฆ่ากันตายปานใด เอามาต้มบ่ได้ฆ่ามันจักโตน้ำร้อนซาวลงใส่ขาเหยียดแค่ตายอย่างเขียดเอาบาดม่วนกันเอาบาดนั่น กรรมมันที่ละมันสะสมสะสม ก่อนมันสิตายมันถูกจับถูกขังมามันสิกลด่าสาปแช่งเฮาปานใดเฮามันฟังภาษามันบ่รู้จักซื่อๆดอก เบิ่งติล่ะ เบิ่งเฮาติล่ะถ้าเฮาถูก ถูกกัดถูกขัดขวางถูก ยามสิไปหันไปนี่พ่อแม่หาใหม่โอ้ยมันเครียดคือหยังตัว ความอยากมันหลายบัดญาติแม่ก็ญาติแม่ร้อนพาพี่พาน้องรักกันได้เบิ่งหมอลำบาดนี้ กลับมายองขึ้นเฮือนคือขี้ขโมยตัวบาดญาติแม่จับได้ แม่จับแล้วใส่แซวแล้วบาดนี้ว่าจังได๋ล่ะบาดนี้เออให้งางๆก็แล้วบาดนั่นกรรมเห็นบ่มันเป็นจังซั่นที่ล่ะมันรุนแรง ตัวแม่ตัวพ่อเป็นจังซั่นเด้อเฮ็ดจังไดก็ได้จังซั่นแล้วในทางพุทธศาสนาอย่าไปเฮ็ดมันว่าซั่นซะ เอาบอกให้ฟัง